สวัสดีค่ะ พี่นิดชาแนลมาแล้วนะคะ มาเด้อพี่น้อง ช่อง YouTube เนี่ยก็เป็นช่องของนิดเองเด้อพี่นิดเป็นคนขอนแก่นเด้อค่ะ จะมาพูดถึงเรื่อง การใช้เงินยังไงให้ได้เงินคืน เมื่อวันนี้เราไม่รัก บ่ฮักเจ้าของเลย บ่ บ่ยอมจ่าย ทั้งๆที่มีเงินหลาย แต่ว่า เจ้าก็สิเก็บไว้หลายๆแทนที่จะเฮ็ดคิดแบบนี้ ทุกครั้งที่พี่นิดจ่ายเงินออกไปอะค่ะ เราจะเหมือนทำบุญค่ะ ทำบุญทำทาน จ่ายออกไปแล้ว ไปช่วยเหลือเขานะลูกนะ ให้เขาค้าขายดี ให้เขาครอบครัวเขามีอยู่มีกินดีเป็นสุขนะลูกนะ แล้วก็กลับคืนมาหาแม่เป็นล้านๆเด้อ มาทางไหนก็มาถึงนะ คันเจ้าคิดจังซี่อะ รถกับข้าวมาแล้วพี่น้อง จริงๆพี่นิดว่าสิไปซื้ออยู่รถกับข้าวซื้อลูกชิ้น มันมีลูกชิ้นขายมาทอด คุณก็เป็นอ่ะต้องทอดได้หรือบ่ว่ามีกับมันก็บ่อิ่มดอกแต่ก็กินไปเถอะนะพี่น้องเงินมันเหลือเฟือให้คิดแบบนี้ คันมื้อนี้เจ้าบ่จ่ายออกเลย หรือเจ้ามีเงินหลายเจ้าเก็บไว้เงินมันก็ไม่ไหลเวียนในประเทศ เหมือนเราหามา พี่ได้มานะ มันก็ไปซื้ออยู่ซื้อกินแบบเนี้ย มันหมุนเวียนกันไปมา มันได้ซอยกันนะ เข้าใจบ่พี่น้องจริงๆอ่ะ เวลาพี่นิ่มบอกให้การออม ออมเพราะหยัง ออมเพื่อว่าสิเอาเงินนั้นมาลงทุน พี่นิดก็บ่ได้มีต้นทุนอิหยังหลายพี่น้อง เงินก็ ใช้ได้กับผัว จั่งซั้นบ่มาขายของออนไลน์ดอกพี่น้อง ข้อยเว้ากับเจ้าตรงตรงซี้ล่ะ ข้อยขายของ ขายของดีขายของได้นี่ข้อยได้ใจลูกค้าญ้อนหยัง ข้อยเป็นคนบอกเขาไปจั่งซั้นล่ะว่าชีวิตข้อยเป็นแบบนี้ล่ะ ที่ข้อยเฮ็ดนี่ก็เพราะญ้อนหยัง ถ้าวันนี้เราอยากขายได้ขายดีกับคนที่ไม่รู้จักอะ เราต้องทำให้เขารู้จัก ทำได้เท่าที่เราทำนี่แหละ คลิปนี้พี่ก็ขอไปแล้วนะ อาจสั้นๆนั่นแหละ เวลาจ่ายตังค์ ก็ต้องคิดหลาย อธิษฐานจิตแล้วก็ขอให้ได้คืนแต่มันสิได้คืนล่ะพี่น้องเชื่อโลด บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ